สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป ตอบคำถามที่ทางพี่ที่ถามมาทางช่อง YouTube นะครับ ก็คือถามว่าไอ้ตัวแม่แรงตัวนี้มัน หลังจากที่เรา ยกจนสูงสุดแล้วมันจะมีพื้นที่จากพื้นถึงตัวคัสซี ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณ นี่นะครับ ประมาณ สี่สิบเก้าเซนนะครับ ความสูงจากพื้นเราจะมีพื้นที่ สำหรับทำงานใต้ท้องรถอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนนะครับ นี่ครับคือสามารถยกได้สูง มากเลยนะครับ สำหรับพี่ที่จะซื้อไปใช้งานในรุ่นนี้นะครับ Professional Heavy Duty นะครับ สามจุดห้า ตันนะครับ นี่นะครับ ซื้อมา ราคา ไม่ถึง ห้าพัน มั้งครับที่จำไม่ผิด สูงมากนะครับ ประมาณ สามสิบเก้า เซนนะครับ มีพื้นที่ในการทำงานนะครับ ใครที่จะซื้อไปใช้ก็ ลองลอง หาซื้อหาดูนะครับ ยี่ห้อนี้ใช้ได้เลย ไม่แพงนะครับ ยกรถยกกับรถโตโยต้าวีโก้ได้นะครับ ลองมาวัดความสูงด้านหลัง ของ ตัวรถโตโยต้าวีโก้นะครับว่าถ้าใช้แม่แรงตัวนี้ยกแล้วมันจะสูงเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัว กันชนท้ายก็จะสูงที่ แปดสิบหกเซนติเมตร ล้อ ล้ออะไหล่ก็จะเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ล้ออะไหล่ด้านหน้าก็จะ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนตัว คานหลังนะครับ ห้าสิบแปดเซนนะครับ ส่วนตรงไอ้ ลูกกระโปรงเนี่ยก็อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ ตรง พื้นล้ออยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ล้อที่ยกสูงจากพื้นได้ยี่สิบห้าเซน ส่วนของ ความสูงของไอตัว ตัวตัวเหยียบขึ้นนะครับห้าสิบเซนนะครับ ด้านหลัง สูงจากคัสซีก็ ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ อันนี้คือ ยกยกได้สูงสุดแล้วนะครับของตัว แม่แรงตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาทักทายสอบถามนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ